ทอมา
เข้า
อย่ามันเกิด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 เอาดิ
เออ
หนักแน่นหนักแน่นเออหนักแน่น
แข็งแกร่งแข็งแกร่งมัน
เออ
แข็งแกร่ง โอ้โห
sniper มาอีกแล้ว
จบละ carry กู
sniper position
เจอเนี่ยไอ้สองตัวนี้ดับเนี่ย
sniper มันต้อง skill แรงๆแล้วแหละ
ผู้ชา
อะไรดีว่า กิชันจากนัดก็มาวะ
เริ่มละ
มาตรงเวสพรมันเอง
เหรอ
อย่าอาร์ตเอาตัวดีๆมาเผื่อกูไม่เกิดไงสำรองไว้ก่อน
จริงจัง ผมจริงจังเสมอครับ
เฮ้ยเล่นตัวนี้ดีกว่าไม่เอา carry ละ
มาตรง
เออ
มันได้
ไอ้ฟัก ไอ้ฟักไอ้ฟักไอ้ฟัก
เดี๋ยวตีต่อ
กูนี่เลิกยิงเลย เล่นอะไรดีพี่
มาแล้วตรงเราไปกันไอ้จัน มาเร็วไอ้จันเราไปกันเลนบน
เซเดียมันที่แต่ว่ากูค้าง คุณหรือยังทุกคน
เซ ตกู6 ล้านนะครับ
ยัง
ปะไอ้จันเราไปตีเมืองกันดีกว่า What the fuck
เดินไปแล้วเดินไปแล้ว
ถ้าแกตายมึงรอตันช่วยกูเลยนะเว้ยมาไอ้จันไปโก้
โอ้โห
มาไอ้สัตว์
แล้วมาดูไอ้หมอดิ
ไม่สนใจเว้ย
KFC
sniper ก็ไม่กลัวมา
อันนี้ KFC เพิ่ง
ไม่สนใจ
ลงมาก่อน
ไม่สนใจกูตีเฮอร์เบตไม่สนใจกูไม่สนใจกูจะตีกูจะตีกูแข็งแกร่งมึงทำไมมึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอฮะมึงจะเอาเหรอมึงเสียเอาบ่
อ๋อ
มึงเสียเอาบ่ พวกกูเนี่ยทรงพลังไอ้สัตว์ให้กูให้เกียรติพวกกูบ้าง
ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
แข็งแกร่งไงกลัวแข็งแกร่ง มึงเอาเหรอมึงเสียเอาบ่ฮะมึงเสียเอาบ่ มึงเสียเอาบ่ฮะมึงเสียเอาบ่ มึงเสียเอาบ่เออตรงตาย ตายตายตายแล้ว
Axe is under attack.
ไอ้จันถอยไอ้จัน รอ skill หมดก่อนเดี๋ยวเราก็จะเอาต่อแล้วไอ้จัน ฮะมึงจังไหนมึงเสียเอาบ่มึงเสียเอาบ่เฮ้ยตองไอ้ไปตานัด
กูว่ากูตาย
ขวดยาสวยมึงเสียเอาบ่ มึงเสียเอาบ่
อ่ะกูตัน
ตามมันเออสวย มึงเสียเอาบ่มึงเสียเอาบ่
เฮ้ยอ่ะ
มึงเสียเอาบ่ ของจริง หลับไอ้สัตว์ เชียร์สิเจน เนี่ยไหมไม่เดินมาเลยเนี่ยโอ้โหแล้วก็หลบหลบหลบในป่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ย สเต็ปโจรป่าเอาออกเลยเห็นไหมโอ้โหเนี่ยเขาเรียกพานมอง
ออกเลย
ไม่ใช่สเต็ปของพานมองไม่รู้ละ
มองเรนโบว์
เนี่ยจับมันจับมันเลยจับเลยจับเลยจับเลย รังแกคนออกกันแหละมารังแกคนออกกันแหละมา เอาเหรอมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอฮะ ก็กลัวชอบรังแกคนออกไอ้สัตว์ทำไมอ่ะโอ้ยเจ็บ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 
แย่
โอ้ยโต๊ะกูเจ็บ
ดักคนออกไอ้
โอ้ย
ถอยก่อน
โอ้ยเพิ่มเกาะก่อนนี่ อ่ะ
ไอ้หมอกูบอกหายแล้วนะไม่ใช่ความผิดมึงนะ
เอ้ย เอ้ย
ความเสียเธอเต็มเต็ม
บอกหายหน้าแล้ว
ไม่เป็นไร
Killing.
ปืน หัวมันหัว
Cut and run.
เนี่ยเอาป้อมเลย อย่ารอช้า
เอ้ยต้องบังคลิปต้องบังคลิปตรงนี้เฮ้ยได้มัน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 
ไปแล้วไปแล้ว
มึงไม่ได้หนีหรอกสวยงามจน
โอ้โห หน้าด้าน
รุนแรง รุนแรง
โอ้ my god
หายสิโว้ยมันไม่หายสักทีวะ
หมอ หมอ
มาเดี๋ยวกูตีป้อมอยู่กูตีป้อมอยู่
เออหมอ
เพื่อนทำดีทำดีเพื่อนทำดี
หมอ อัน
เอามาแล้ว
อย่ารอช้า
เอามาแล้ว
อย่ารอช้า
มึงหนีไม่ได้
อัน
แข็งแรงแข็งแรง
มาแล้ว
ผีมาผีมาผีโอ้ยมาด้วยผี
ไม่มานานแล้ว
มันมากันทั้งบ้านเลย
กู
โอ้
ไม่มีคำบรรยาย
ยผี
ไอ้เหี้ยมาทั้งบ้านเลยกลางมึงแก๊งได้แล้ว
ผี ผี โอ้ผี ตบ
สู้มันสู้มันตบหวด
ตบ ตบ
ไปหยุดถอยถอย
ตบ นี่เอา
ถอย
ไอ้เปอร์ เอามันดิเอา
เคาน์เตอร์เมน
คิวคิวฮิมคิว
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ มึง
โอ้โหเลือดเต็ม เลือดเต็ม
มึงมาเอาเหี้ยโดนใบไอ้สัตว์ โอ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาไอ้สัตว์ไฟแมนลันนิ่งเลยโก้
โอ้โหเฮียโคตรแรงอ่ะเท่าว่าหลอดมันบางขนาดนั้นเลยเหรอวะ
บางดิต้นเกม
โอ้เจ็บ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 
ถ้ามันไม่ได้กด skill สองอะ
เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ เดี๋ยวเว้ยไฟแมนลันนิ่งไอ้สัตว์
Killing.
เอาเหรอ
ว่ามัน
เอาเหรอเอาเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทอมาทอมา
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
อย่ามันเกิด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 เอาดิหนักแน่นหนักแน่นเอ้ยหนักแน่น
เอาแม่งเอาแม่ง แข็งแกร่งแข็งแกร่ง
ตบมัน
เอ้ย
แข็งแกร่ง
ส่งพลังส่งพลัง
อ้าวไอ้อันไม่ได้อัพหัวว่ะ
ป้อมเลยป้อมเลยป้อม โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
ยังไม่เวล
หมอใจ
รุนแรง
โอ้ยไม่มีเลือดว่ะ
เฮ้ยอย่าไม่ต้องมาไปกัน มา เลย มา
มาแล้วต่อคิวกู
ส่งพลังเข้าไว้เพื่อนส่งพลังเข้าไว้
เด็กดอกหลังเข้า
เฮ้ยเพื่อนช่วยมันช่วยเขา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 
ช่วยมันเร็ว ช่วย
ตัดเขาตรงนี้ ตองไปเร็ว
ซอยแล้วซอย สวยงามมาต่อ
มึงส่งพลังมา
นะ
มา
อย่ารอช้าอย่ารอช้า
มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
แกคนหลุดเร็วคนหลุด
เรียวแมนใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็น
เรียวแมนมาดิมึงมามึงโดดมามึงโดดมา เอ้ยอย่ามาลอยนวล
ยิงหมอ
อย่ามาลอยนวล
ผี ผี
เฮ้ย ดูนั่น
ดับอนาถ
ใครนั่น
ดูนั่น
โอ้ยจะตายแล้ว โอ้ย
เยอะ
ตมัน
มึงควรจะกลับนะต๋อง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็
ดีดี
เลือดมันร้อนเลือดมันร้อน กู save มึงอยู่
300
กูออบอทวอริเออร์ละมา
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาไม่เจอ หมาไม่เจอวิ่งไป อย่ารอช้าอย่ารอช้า เพื่อใส่
ไป
วิ่งแล้วเพื่อ
ป้อมมัน
หนีแล้วต๋อง Enemies need
เออวิ่ง
ตีป้อมวอริเออร์เยอะ แล้ว
ผีมาละ
มึงมา หัวดิ โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วป้อมไวๆ หลับเลยกู เอามันเอามันเอามัน
ใส่
งดงามมาก
ค่าอาร์ต
พวกท่านทั้งหลาย
โหไม่คำนวณพลาดว่ะ
เดี๋ยวข้าจะใช้มีดทางการเคลื่อนที่ระยะตรงด้วยความเร็ว ไปเปิดให้พวกท่านเอง
ใครจะโพสจะตายไม่ต้องกลัว
ศึกนี้เราต้องชนะเดี๋ยวไอ้เช่นนี้ยังไงไอ้ตัด
ไป
เตียน
กูเปิดอย่างนี้เลยมาเลย
sniper sniper
มาเลยมาเลยมาเลยข้าจะสับกระบาลของท่าน มึงจะหนีไปไหนไอ้หำ มึงจะหนีไปไหนมึงสิหนีไปมึงสิหนีไปไหนมึงสิหนีไปไหน
ท่านสเวนท่านโกรธามมาจากไหน ท่านโกรธามาจากไหน
อ่ะมึงไปไหน เมื่อลาตีคลังแสงยานุภาพมันแล้วท่านไอ้จันเอ๋ยเอ็งร่วมข้าเสด็จนี้ หนักแน่นหนักแน่นหนักแน่นหนูหนักแน่นหนูหนักแน่นโอ้ยทักดีโอ้ยกูจะตายตามมาละออกแล้วเข้าแล้วเข้าต่อ
นี่มันตายทีเหรอวะ
ไอ้จันไอ้จันสวยงามไอ้จัน
ตัวเดียว
โอ้ ข้าหลับฟินจริงๆไอ้จันโอ้กูเจ็บไอ้จันกูขอถอยก่อน
มึงก็
ข้ารู้สึก
โอ้เยี่ยมมาเลยไอ้จัน
ไม่ใช่ดิ
ไอ้จัน ข้าว่าเดี๋ยวมันต้องใช้บัฟปืนแสงยานุภาพมายิงข้าแน่ๆเลย
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้จัน
ระยะทาง
หมอคำนวณแล้วหมอคำนวณแล้ว
มันไม่น่าจะ 3ตัวนะสิมันน่าจะเยอะกว่านั้นนะสิ
โอ้ ไม่
ไม่นะท่านหมอ จงมาตีจงโจมตีข้า
โอ้ย
ทำไมมึงทำไมมึงจะเอาอ่ะมึงสิเอาบ่
ไปแล้ว
เดี๋ยวกูเป็นอ้ายเดี๋ยวกูเป็นไออีสาน
บัง
โอ้ย
มึงมา มึงมาเอา
เอา
คอกูคอไม่โดนด้วยไอ้สัตว์
ไอผีมันตามมา
นี่ไหนวะ
มันหายไปไหนวะ
มันอยู่แถวนี้แหละ มันสิอยู่แถวนี้แหละ
ไอเจ้าผีมันตามมา
น่า หาเจอ
โอ้ยไม่ทันว่ะ
ช่างเฉียบขาด ช่างเฉียบขาดอะไรอย่างนี้ แข็งแกร่งยิ่งนัก
ครบแห่งอโยธยานี่ใช่เล่นเลยนะครับ
เนี่ยอันนี้เอาได้เนี่ย
เอา
มาเลยเจ้าจงมาไปสหายของข้ากูไม่หวดกูไม่สับกูไม่มี
ตับดิ
โอ้โห
มานะไอ้สัส มึงอยู่ไหน
บ๊ายบาย
ไปแล้ว
ไอ้กะรีเพอ ไหนเอาของมึงอ่ะไหนเอามึง
เนี่ยเอาอยู่เนี่ย
เออ
เอาดิ
ตายไหมไอ้สัตว์เออนะ
ไนเปิล
มิดไอ้เหี้ย
ฮ่า ฮ่า
โอ้ตีมิดไอ้สัตว์
มานะไม่มีใครรีให้กูแล้วแม่งหลอกกูเอาอีก หำ
ไอ้ตรงบอกเอาไม่ใช่กูอย่า
มึงอะบอกอ่ะ นะ
กูไม่ได้บอกไอ้สัตว์นี่
ก็จิ้ม เฮียอย่ามาเถียงกันละ
ท่านสเวนไปก่อน
ไอ้หมอคำนวณ คำนวณไอ้หมอ เดี๋ยวเราหมอเจอแล้ว
ร้านแล้วทำตัวเกย์นะเพื่อแย่ ทำมาก
เออเย็ดเป็ด
คำนวณแล้วเพื่อน คำนวณแล้ว500 damage
ใครก็ได้รีมานาให้กูทีจะกลับบ้าน
เอ้ยเอามาไม่มานี่ไม่ ให้แอดวาน
โอ้ บอกคำนวณจะว่า
พลังอันยิ่งใหญ่
ไปแล้ว
มาพร้อมกับ
ร้องกับคุยเพื่อนใหญ่ยิ่ง
ไหนเล่นอะไรกันนะ
ไอ้อาร์ตใช้โคเรีย
ไม่สนยาวของ
ท่านนักวิ่งผู้มากับสายลมทำไม ท่าน
โอ้โหนั่นคืออะไรวะ
คือ อะไรวะ ขอคิดกัน
Let's go.
มันคือเกาะโบราณแห่งชัยชนะ เท่ไหม
มันสองเอฟแล้วนะเว้ย
For the dead.
ได้สองนั่นละ
กิมสันแล้วก็เพื่อนนะท่าน
อีกครั้งเดียวเราก็จะเป็นชัยอะไรเป็นไทยกันแล้วเพื่อน
ภาษาครับ
จริงหรือท่าน
มารุสหายไม่ต้องมาคุยกับกูไอ้สัตว์
อย่างนี้แหละ
เบื่อมึงไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์จำเสียงเป็นคนละเสียงโทษกูด้วย
สัตว์ยาไอ้สัตว์มึงมาบอกเลย
ดีไหม
มึงจะบอกเลยซับซับซับเนี่ย
ขาวไอ้เหี้ยตก
Killing.
ไอ้ข่าวส่งรูปไม่ใช่
หายหมด
มีบิงก็ไม่บิงเข้าไอ้เก
ไอ้เหี้ย กู
กูโดนแล้ว
เดินยิงงงไม่ได้พูดเหี้ยอะไร
กูโดนรุมแล้วเพื่อน
เฮ้ยอันตีหน้าอาร์ต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสนไหม
ไปกันเถอะไอ้ อ้าวไอ้สัตว์
กูกำลังดึงอยู่มึงทำอะไรเนี่ยล่อมาสองชีวิตอะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เจ้าหัวมันเข้า มึงสิเอาบ่
โอ้โห พี่เอ
มึงสิเอาบ่
ทำไมนัวอย่างนี้
ไอ้ไม่กลัวไอ้จะขาป้อมมาเลยมาเลยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บแล้วไอ้เจ็บโอ้ย
ตอนหนึ่งนะ
ฉันจำรุนแรงเหลือเกิน
ขอลาก่อน
ไปพวกเองเรากลับกันดีกว่า
กลับก่อนกลับก่อน
เราปล่อยพวกมันกันเมืองอยู่นั่นแหละทำดี
มึงบอกไปทำเหี้ยอะไร
ไม่ปล่อยปล่อยปล่อย ต้องปล่อยกันเว้ยปล่อยกันก่อนปล่อยกันก่อน
ปป
Good day to fight.
Let them dead, okay?
ท่าน
Fuck, I say let them dead, bitch.
พูดภาษาอะไรท่าน
Killing.
Bitch.
ออฟทาลีน ออฟทาลีนนะ แล้วคูดาว
Axe run.
ข้าจะเอาหมีใหญ่
ไม่รู้
หมีใหญ่ มันคือสัตว์ประหลาดไม่ใช่เหรอ มาแบบแอดวานซ์
ตีกูโอ้เจ็บ โอ้ อย่าลืมเปิดมือต้นให้เรานะครับ
มึงจะจับโลชานนะ
Yes.
ต้องเลือกตักกว่ากิวเลยนะ
ไม่ป้อม
ดีแล้วเว้ย
อาร์ตไม่ทันแล้วอาร์ต
ดูเลือดดิ
GG ชัยชนะเป็นของเรา
อยุธยา
เราชาวล้านนา
ทำไมกูส่งพร้อมไอ้หมอวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เป็นไงล่ะชนะแน่นอนอ่ะ
ชัยชนะเป็นของเราเราอโยธยา
ไอหินนี่มันคือที่อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวทำไมกูคิว22เลยวะ
เพราะมึงล้านไงเก๊
มึง